มาดูวัวพี่หงัดนะครับพี่หงัดนี่ท่านจะได้วัวแบบบางทีราคาย่อมเยาหน่อยทุกท่านมาตลาดท่านใดที่ ดูวัวพี่หงัดก็มาเช้าๆอย่างเงี้ยตัวนี้ยังอยู่นะครับ 8,000 บาทดูที่เล่ 8,000 เนี่ยพี่หงัดคือคนที่รูปเขามันนี่พี่หงัดท่านนี้นะ เล่แม่นี้มันผอมแต่ว่าเอาไปปรับสภาพได้เป็นเล่ไทย เป็นเล่มั่นสิเนาะทุกท่านเนาะ พี่หงัด 8,000 เหรอ 8,000 ครับทุกท่านดูที่อย่างเงี้ยโอ้ยราคาวัวกำลังขยับแล้วเราได้เก็บแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูครับพี่หงัดมีทั้งยังไม่ได้ขายทั้ง ขายไปแล้วนะครับในคอกนี้นะ มีราคา <laughs> สุดน่ารักอยู่คู่หนึ่งแม่อีผอมนี่นะ แม่อีจอยเนี่ย แม่อีจอยนี่คือพี่เขาขายไปแล้วนะครับตัวนี้เมตร น่าจะได้ถึงเมตร 3แม่อีจอยนี่บวกไอ้2ตัวเล็กนี่นะครับขายไปราคา 9,000 บาท3ตัว 9,000 แต่ก็ ไอตัวผู้ตัวแดงเนี่ยมันเป็นลูกผสมอย่างแจ่มนะแต่ว่าถ้าได้แบบนี้ไปก็แหมต้อง มีเวลาดูแลแล้วเนี่ย1 2 3แม่ไอจอยเนี่ย 9,000 ทุกท่าน ราคางัวนะ เอา แล้วก็แบบนี้ก็ยังอยู่นะครับตัวนี้นะครับ 10,500 10,500 ตัวขาว 8,000 ข้างนอกนั้นก็ยังอยู่ แล้วก็มีแบบนี้ มีแม่สาวน้อย3แม่ตัวละ 7,000 ตัวนี้งามครับตัวนี้ได้ถึงเมตร 20แต่ผอมมากนะ เป็นแม่สาวน้อยส่วนไอ้ตัวนี้ก็แม่สาว ตัวนี้เป็นสาวไทยก็ 7,000 เหมือนกันแล้วก็ ตัวนี้สีอย่างเทพ 7,000 อ่ะผมขึ้นเบอร์พี่หงัดไว้นะครับท่านอยู่บ้านแหน ตำบลผาตออำเภอท่างผาครับ นี่คู่แม่ลูกลุงลงบ้านมงตึ๊ดเดินทางไกลท่านก็จะกลับก่อนนะครับมาจากบ้านไกลนะครับคู่แม่ลูกลูกตัวผู้คู่นี้ กำลังจะวัวกลับแล้วเดี๋ยวจะถามพร้อมกันว่าท่านจะเปิดเท่าไหร่แบบนี้นะครับ แม่นั้นสูงครับสูงถึงเมตร 30แม่เป็นวัว ไทยใหญ่เนาะ ลูกเป็นลูกผสม เอา แม่มาไม่ทันได้ ถามราคาพ่อลงแล้ว ขึ้นรถแล้วเพื่อนในห้อยยังตามมาต่อกันแบบอุตลุดอยู่ฮะ ลง แม่ลูกขายเท่าไหร่แม่ลูกราคาขาย 14,500 ทุกท่าน 14,500 บาทโอ้ยราคาวัววันนี้แข็งกันแบบสุดๆจริงๆฮะ แข็งทั้งตลาดเลยเอา ที่เราเห็นขึ้นรถนะครับลุงลงท่านอยู่บ้านม่วงตื้นอำเภอภูเพียง 14,500 บาทครับ นี่เป็นคู่แม่ลูกนะครับคู่แม่ลูกแม่ถ่ายยากนิดหนึ่งนะอยู่มุมนี้ นี่แม่โหแม่ผอมแต่ว่าสูงถึงเมตร 35ผอมสูงนะเลี้ยงลูก นี่ลูกน้อยเขาแหมถ่าย เห็นราคามันน่าสนใจขอถ่ายสักหน่อย ราคาที่ผู้ช่วยหมักบ้านวังว้าอำเภอท่าผาเปิด 12,000 โอ้โห 12,500 ครับ 12,500 แม่นะสูงใหญ่นะครับหน้างามด้วยดู แต่ว่าผอม ลูกเขาก็ประมาณสักเมตรแม่นี่เมตร 35 12,500ลูกตัวเมียด้วย ราคาช่วงนี้ฟังได้แบบนี้นะเห็นราคาคู่แม่ลูกทั้งตลาดวันนี้ก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับ นี่คู่นี้ 12,500 ควายก็2ตัวควายของผู้ช่วยหมักตัว 16,000 นี่แบบนี้ ควายหนุ่มสูงประมาณเมตร 20เมตร 25ตัว 16,000 มี2ตัวนะครับเอาละทุกท่าน ท่านใดนี่นะผู้ช่วยหมักท่านนี้ ท่านในหาวัวไปเลี้ยงต้องคู่นี้ราคาให้ต่อด้วย 12,500 ลูกตัวเมีย แล้วก็ควาย2ตัวนะครับตัวนี้อุ้ย อุ้ยตัวนี้กับตัวนู้นตัว 16,000 นะครับ โอ้โห เป็นไงผู้หางเขาเจ้า นินนะเจ้านินงัวพี่แหลมงัวชนพี่แหลม สั่งตรงจากพัทลุงมาว่างั้นนะครับ ราคาที่ท่านเปิดที่น่านก็มีสนามนะครับมีสนามใหญ่อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ ก็ผมเองก็ไม่ได้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวนะแต่ว่าติดตามทางภาคใต้ทุกวันครับโอ้โหสนามที่ เพิ่งสู้กันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ใต้นะโอ้โหคึกคักมากครับทางบัวชนทางใต้ ตัวนี้พี่แหลมท่านเปิด 30,000 บาทนะครับ import จากพัทลุงมา ผู้หางอย่างสวย <laughs> ผู้หางอย่างสวยเจ้านินมังกรตัวนี้นะดูครับ ทุกท่านราคาเปิดนะครับพี่แหลมเปิดนะครับ ท่านใดชอบ ท่านใดหาวัวเข้าสนามนะครับ 30,000 บาทครับตัวนี้ ลุงเหนมาตัวเดียวเลย 7,500 บาทลุงเหนบ้านกอกนะครับเดินทางไกลมาจากอำเภอภูเพียงฝั่งตรงข้ามเมืองน่านบ้านกอก เป็นแม่สาวอ๋อสายเนื้อนะแบบนี้นะแม่สาวไทยเมือง นี่งัวเมืองมันอ้วนดีอย่างงี้ทุกท่าน 7,500 บาท ลุงเหนก็มีแบบนี้ขายแล้วก็ลุงเหนขายหลักๆอยู่กาดน้องเต่านะครับทุกท่าน เอา ขอบคุณครับลุงเหนไปเลย 7,500 บาทแม่สาวสูงประมาณเมตร 10 เซนนี่อ้วนดีนะตัวนี้นะ ตัวไอ้บนรถนี่ของทางลุงผู้ใหญ่เหลี่ยมนะมาถึงได้ขายเลยตัวนี้คู่นี้ครับคู่แม่ลูก ลูกน้อยนะครับ เดี๋ยวดูเพศลูกก่อน ลูกตัวเมียทุกท่าน ลูกตัวเมียแม่ นั้นเป็นวัวเฟรมใหญ่ นะลุงผู้ใหญ่เหลี่ยมขายไป 17,000 ครับคู่นี้ขายบนรถเลยต้องเอาไปส่งด้วยนะครับ ก็เอา ของลุงเหน่นั่นยังอยู่นะครับ 7,500 อ้วนดีนะ นี่ 7,500 บาทตัวนี้ ที่กำลังปั้มอยู่นี่พ่อนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางนะไม่แน่ใจพ่อนัน ยังไงแต่เพื่อนนี่โอ้โหมุงกันเยอะมากบัวเซตนี้นะครับ เอา วัวบัวได้ แทงดังบัวน้อยอยู่ครับ เอาละ ใจเย็นใจเย็น พ่อนันขายหมดเลย ขายหมดยัง ตัวเล็กเท่าไหร่พ่อตัวเล็กนี่ ตัวเล็กเท่าไหร่
มันมีสองคู่ไม่ลูก
คู่ละ
สองคู่เนี่ย25
สองคู่แม่ลูก25สองคู่แม่ลูก25พ่อนันมา5ตัวสองคู่แม่ลูก25ก็คู่ละ 12,500 ส่วนตัวดำตัวเดียว22ย้อนแสงหน่อยนะทุกท่านนะ เนี่ยตัวผู้หนุ่มตัวดำเนี่ย22,000สูงถึง เกินเมตร 25นะโอ้อายุอย่างดีตัวนี้ เปี่ยวด้วยนะ อันนี้เป็นสองคู่ 25,000แต่อีกลูกมันไปไหนไม่รู้ตัวหนึ่ง <laughs> คู่ละ 12,500โอ้เอาตัวดำนั่นนะดู22ราคาบอลหนุ่มไม่ต้องห่วงครับขึ้นมาแรงแล้วก็ ไม่ได้ขึ้นมาแรงแต่ว่ายืนแข็งนะ ต่อกันไม่ลงเลยเหรอวัวหนุ่มเพราะ ช่วงนี้นี่ ราคาวัวกำลังมาครับผม เนี่ย 22,000ส่วน สองคู่ ไอตัวเล็กมันไปไหนอีกตัวหนึ่งไม่รู้นะสองคู่ 25,000ลองโทรหาพ่อหนันดูไปหาดูได้ครับบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางครับ นี่ลุงป่านมั่นป่าแล้วต่อตั้งแต่เช้า ต่อเขา จะถามเฉพาะคู่ใหญ่แล้วครับนี่ ถามเฉพาะคู่ใหญ่ออกมาแล้วครับมาแล้วนะ25,000พี่แทนบ้านมอนเอามาขาย3ตัว แม่เดียวแม่เนี้ย10,000เดียว แม่เดียวแม่นี้เป็นไดใหญ่นะครับ10,000เดียวสูงประมาณ เกินเมตร 25ส่วนคู่ใหญ่นี่โอ้โหแม่เขานี่เมตร 35ได้นี่แล้วก็ลูกตัวผู้ลูกนั้นนะลูกยังจำ ลูกยังจำนี่นะครับลูกนี้นะ นี่อันนี้ 17,500 17,500 บาท เนี่ยฮะ10,000เดียวตัวนี้ แล้วก็คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกเขายังจำ 17,500อ๋อท่านใดหาวัวเลี้ยงนะวัว ขึ้นใหญ่นะครับคู่นี้นะวัวขึ้นใหญ่ลองโทรหาพี่แทนดูนะครับ น้องนิวบ้านนาผาเอางัวหนุ่มมาขายวัวหนุ่มเนี่ยมันราคามัน ราคาตึงจริงๆนะ เนี่ยน้องนิวบ้านนาผาน้องนิวนี่ประจำอยู่กาดน้องเต่ากาดใหญ่นะครับ วันนี้เอามาขายที่กาดนี้ท่านเปิดวัวลูกผสมบามันสูงประมาณตัวละเมตร 15เมตร 22ตัวนี้ตัวละ 10,500 บาทนี่น้องนิวที่เท้าเซเอลนี่นะครับ ตัวละ 10,500 บาทคู่ละ 20,000 โอ้ยตัว หน้าตัวสีนี่แบบสุดยอดสีเขาแหม นี่นะ เข้าคู่กันได้เลยหาวัวเลี้ยงสายกลางน้ำนะครับคู่นี้นะเข้าคู่กันดีมาก 21,000 บาทตัวละ 10,500 บาทนะครับ วันนี้ทั้งวัวทั้งควายขยับกัน พี่เงียมมากี่ตัว หมดไหม พี่เงียมมา8ตัวขายหมดเลยพี่เงียมนี่ขายดีทุกนัดทุกสัปดาห์แล้วที่กาดประหารพี่เงียมเป็นคน ถูกโฉลกกับกาดนี้ จากบ้านมานี่เท่าไหร่90 โลได้ไหม น่าจะได้นะ กว่า เกือบ100ครับทุกท่านนะ ตัวนี้ก็ต้องหมื่นกว่านะตอนนี้นะครับราคาควายนะ หมื่นเท่าไหร่พี่เงียมเนี้ย หมื่นเท่าไหร่ 12,500ขายให้กับ พี่ๆเขามาเอาไปกินงานกันแล้วครับตัวนี้นะครับนี่ควายหนุ่ม เอาพี่เงียมบ้านหลวงขายไปแล้วครับ มาดูคอกพี่เกียงกันบ้างนะครับช่วงนี้พี่เกียงนี่เก็บวัวส่งทางภาคกลางนะครับส่งทางเพชรบุรี แทบหาไม่ทันครับเนี่ยแบบนี้วันนี้พี่เขามาเก็บที่ตลาดได้ 4-5 ตัวนะครับนี่ ขอเป็นวัวหนุ่มแบบนี้พี่เอาหมดเลยพี่เกียง เนี่ยเล่ก็เอานะครับเดี๋ยวนี้เล่ก็เอา ตัวหมื่นกว่าหมื่นกว่านี่เอาหมดเลยนะครับแต่วันนี้พี่เขาวัวมาขายหนึ่งคู่แม่ลูก หนึ่งคู่แม่ลูกคู่แม่ลูกลูกตัวเมียนั่นแหละเล่นะฮะแม่เขาในเลือดยัง น่าเลี้ยงนะครับแต่ลูกออกทางเล่มั่นซะแล้วลูกตัวเมีย พี่เขาเปิด 14,000 คู่นั้นนะ ลูกตัวเมียเปิด 14,000 อันนี้ฟังได้นะครับเห็นเทียบกับราคาหลายๆคู่ในตลาดวันนี้นะครับ 14,000 คู่นั้น แล้วก็แม่เดี่ยวที่นอนอยู่นั่นเป็นสายเนื้อ 13,000แม่เดี่ยวที่นอนอยู่เป็นสายเนื้อนะ 13,000 นะครับเอา ท่านใดจะคัดบัวพี่เกียงก็ ไปหาพี่เขาช่วง บ่ายๆจะเจอ ที่บ้านนะครับ เนี่ย แจ่มเลยเนาะคู่นั้นเนาะ 14,000 ลูกตัวเมีย แม่เป็นเล่หัวหลุนหัวจุกสูงประมาณเมตร 20 เมตร 25นะครับ เอา พี่เกียงยืนขายหลักๆอยู่ที่กาดหนองเต่าทุกวันอาทิตย์นะครับเฉพาะเซตนี้ก็ 14,000 กับ 13,000 ลองโทรหาพี่เขาดูครับ นี่นายฮ้อยรุ่นใหม่น้องบิ๊กนะครับวันนี้มาโอ้โห เนี่ย ดูดิทุกท่านน้องก็ขายไปคืออันนี้คือจะเอาไปส่งนะครับจะเอาไปส่งตัวละ6,000 ก็ถือว่าได้ราคาดีนะเดี๋ยวมี2ตัวที่น้องเขาขายไปแล้วนี่อยู่ในคอกนี้ เนี่ยฮะดู ตัวขวามือนี่ขายไป 4,000 ทุกท่านแล้วซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือนี่อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยวัวน้องบิ๊กนะครับขายไป 4,000 โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ ตอนนี้ก็มันก็มีอยู่ ถูกก็มีอยู่นะทุกท่านตอนนี้ต้องมาหาเลือกดู มา3ได้ขาย3เลยน้องบิ๊กบ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผาวันนี้นะครับ พี่บอลบ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลางได้ แม่เนี่ยให้ทุกท่านดูกันเองแล้วกันตัวนี้ วัวบามั่นอย่างจำครับ นี่ ติดหูไปปล่อยหน่อย 9,200 บาทตัวนี้นะครับโอ้โห เมตร 15ได้นี่ของงามเลย 9,200 ส่วนเจ้ากัด ตัวนี้เป็นกัดไทยโอ้ตัวนี้บ้านท้ายกินจริงๆ ตัวนี้พี่บอลเปิด 8,200 ตัวดำนะครับก็ประมาณเมตร 10เมตร 15เหมือนกันเนี่ย 8,200 กับ 9,200 คู่นี้ก็เท่าไหร่เนี่ย 17,000 กว่า 17,400 คู่นี้เขาคู่กันดี บามั่นตัวกัดตัวส่วนตัวใหญ่ของพี่เขานั่น 14,500 นะครับ 14,500 บาท ท่านใด หาวัวหนุ่มไซส์กลางน้ำไปเลี้ยงก็ ไซส์เล็กไซส์กลางก็มีนะครับลองโทรหาพี่บอลท่านอยู่บ้านดอนแท่นอำเภอเชียงกลางครับ น้องต่อบ้านปางปุกอำเภอสองแควมา5ตัวตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว ตั้งไว้ 4,500 จะถามว่าซื้อขายจริงๆเท่าไหร่แบบนี้ <laughs> นี่ผู้ซื้อกำลังต้อนข้างหลังเนี่ยนะ ถามผู้ซื้อเลยก็ได้นะถามผู้ซื้อเลย พี่ซื้อกี่พันแบบนี้ กี่พันนะแบบนี้ 4,000เอาต้องขึ้นรถคันนี้นะครับขึ้นรถคันนี้จะต้องยังไงเนาะเนี่ยต้องรวบมั้งครับเนี่ยซีกัน 4,000 เปิด 4,500 ไม่มี เอาเปิด 4,500 นี่พ่อพัดก็ขายครับโอ้ยตัวนี้นะ ตัวนี้ลงทางน่าจะลงทางภาคกลางครับทางออเดอร์ทางประจวบขึ้นมา สั่งเก็บแม่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เอา ส่วนแบบนี้พี่เขาซื้อไปงานนะครับแบบนี้ 4,000 เนี่ยนะ ต้องรวบต้องรวบ ต้องรวบ ในช่วงท้ายๆตลาดนี้ก็ได้ออกกันอยู่ พอสมควรครับ แม่น้องต่อจับวัวเล็กนี่ ถูกโฉลกเลยได้ขาย ดีทุกนัดนะท่าน เดี๋ยวให้ดูนะให้ดูดีกว่าเนาะตัว 4,000 มันประมาณไหนเนาะ นี่นะ อ๋อล้มครับน้องก็ต้องล้มรวบเอา โอ้ช่วงท้ายๆก็ ดึงกันขึ้นเรื่อยๆครับ แม่เลี้ยงอุ้ม งามๆแบบนี้ขายคู่เท่าไหร่ คู่ละนะ อ๋อท่านได้หาวัวพันธุ์ วัวสายเลือดนะครับวัวสายเลือดนี่ดู โอ้โห เมตร 30เมตร 35ได้เลยแหละเนาะแม่นี้นะ หาเจ้าของมาตั้งนาน กับตัวนั้นด้วยนะครับเจ้าเล่นะ ของงาม 45,000 บาท ดูแข้งขาเนาะโอ้ย 45,000 คู่นี้ เล่ตัว เล่ทั้งคู่โอ้โหตัวน้ำตาลนี่ <laughs> ดูโคนหางเลยครับดูโคนหางดูหางเนาะเป็นลำเลยอ่ะเป็นลำยาวเลยอ่ะโอ้โหเล่ก็โอเคนะหางอาจจะสั้นนิดหนึ่งเล่ตัวนี้แต่ว่าโอ้โหเจ้าตัวนี้ แม่ สุดๆครับ อ่ะโทรหาแม่เลี้ยงอูม ชัยเจริญฟาร์มบ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวนะครับ น้องเจบัญชาติมาทุกนัดก็ดีทุกนัดนะครับวันนี้มากี่ตัว ขายหมด มา12ขายไป9แล้วครับแม่สุดยอดไหมท่าน เก่งมากนะ2ตัวนี้คงจะขายแล้วแบบนี้ก็คงจะตอนนี้ราคาควายปรับขึ้นมาพอสมควรนะครับแบบนี้ก็คงจะ 8,000 โอ้โห น้องเจบ้านชาติขายไปแล้วควายคู่นี้ที่เอาขึ้นรถให้ลูกค้าขายไปตัว 5,500 บาทตัวบนรถขายไปตัวเท่าไหร่น้องนั่น
9,000
คู่นี้ก็ขายไปแล้วตัวละ 9,000 บาทนะครับเดี๋ยวถ่ายบนรถให้ทุกท่านดูกันเลย นี่ ตัว 9,000 ซื้อได้ให้ควายน้องเจนะ ควายของน้องเจ3ตัวนี้ซื้อได้นะครับ ที่4ตัวที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยนะ2ตัวนี้ตัว 9,000 สูง เมตร15เมตร20แต่ผอมอยู่นะเดี๋ยวจะ2ตัวนั้นนะที่เพิ่งขึ้นรถให้ลูกค้าขายตัว 5,500 นะ เห็นไหมกาบนรถนี่ก็กาพลาดกันทั้งนั้นนะฮะผมเองก็พลาด ที่ยังเหลืออยู่ควายน้องเจคือ3ตัวนู่น นี่ น้องเจท่านนี้ เจบัญชาติ
คู่นี้ผมจะเอาตัวละ 8,000
คู่นี้ตัวละ 8,000 บาทแล้วตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวใหญ่นั่นนะ
15,500
15,500
ตัวนี้ตัวละ8
อันนี้ได้นะเนี่ยทุกท่าน เนาะ นี่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยตัว 8,000 นี่โอเคเลยเนี่ย นี่ เจบ้านชาติ ไปบ้านชาตินัดหนึ่งแต่ละสัปดาห์นี่เอามากี่ตัว
รอบนี้มา30
30เหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือ3ตัวเนี่ยนะป้าที่ ทุกท่านดูแล้วกัน พี่น้องชาวกาดวัวบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นคงจะเห็นแล้วควายอีสานได้รับการต้อนรับดีมากจากทางเหนือนะครับ อาจารย์ภูฟิล์มที่วิทยาลัยเกษตร เทคโนโลยีพะเยาเทคโนโลยีอุทัยท่านบอกว่า ควายอีสานที่เครื่องในมันดีเพราะว่าเรามีการฉีดยา ถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงตั้งแต่มันเล็กนะครับเนี่ยตัว 8,000 นะทุกท่านนะน้องเจเหลือ3ตัว ผู้หนุ่มตัวนี้เมตร15เมตร20 8,000 บาท ตัวนี้ก็ผู้หนุ่ม 8,000 บาทเหมือนกันส่วนตัวใหญ่งามๆนั่นน่ะ 15,500 ตัวนั้นได้เมตร25นะครับ วันนี้ลุงเพชรมา10กว่าตัวลุงเพชรตัวฟันเขาอยู่นี่เท่าไหร่พ่ออย่างเงี้ย 6,000 บาท อ้าวควายลุงเพชรยังนิ่งๆอยู่นะทุกท่านนะท่านใดมาไม่ทันตลาดไปดู ข้อของลุงเพชรก็มีให้เลือกเพียบนะครับเนี่ยตัวเงินพันเนี่ยนะตัว 5-6 พันนี่มีเป็น10 ตัวได้มั้งครับเนี่ยตัวนี้ 6,000นะครับ เดี๋ยว 6,000เดี๋ยวผมจะถามตัวที่มันถูกที่สุดให้ทุกท่านดูตัวไหนถูกสุดลุงเพชร ตัว 4,500แม่สาวน้อย2 ตัว เนี่ยทุกท่านตัว 4,500 4,500เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็2 ตัวนี้ก็ ตัวละ 4,500คู่ละ 9,000อ่ะ คู่ละ 9,000ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คู่ละ 10,000แบบนี้ อ๋อ คู่ละ 10,000คู่ละ 9,000เนี่ย เอ๊พอได้อยู่นะราคาควายลุงเพชรเนี่ยพอได้อยู่ทุกท่านเป็นควายพื้นที่ก็ท่านใดหาควายไซส์เล็กเนาะ ท่านใดหาควายไซส์เล็กลุงเพชรมีเพียบเลย นะครับมีเพียบเลย อ๋อ ท่านใดหาควายไซส์เล็กด่วนๆนะครับลองโทรหาลุงเพชรตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับพิกัดท่านอยู่บ้านคว้าดอนทองอำเภอท่างผาครับ เอาล่ะทุกท่านในช่วงท้ายตลาดนี้ผมจะได้เดี๋ยวเดินทัวร์ให้ทุกท่านดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับนี่พี่เหี่ยม เอาควายมาขาย8 ตัวขายหมดเลยแล้วก็ซื้อวัวกลับไปเพียบเลยครับ ซื้อกลับไปเพียบเลยนะเอา นี่ฮะดูรถเตรียมรอที่จะเอาวัวควายขึ้นวันนี้ก็ขายดีเหมือนเช่น2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนี่พ่ออินจากบ้านน้ำโซ่อำเภอ สันติสุขก็มาซื้อที่นี่นี่พี่แรมขายเลย ยังครับตัวนี้นะครับเจ้านินมังกรนี่พี่นิน พี่แรมตั้งราคาไว้ 30,000นะยังอยู่ <laughs> วัวชนนะ เอา ยังไม่ได้ขาย นี่พ่อกำนันเหลี่ยม นี่พ่อท่านเนี่ยขายไปแล้ว ไม่ได้ลงรถเลย ขายไปแล้ว ถือว่า ก็ถือว่า อันนี้บนรถพี่ตู่ก็ขายบนรถเลย3 ตัว 20,000หน่อยๆ3 ตัว วันนี้ขายดีครับวันนี้ขายดีกันทุกคน สัปดาห์ที่แล้วว่าขายดีสัปดาห์นี้ขายดี ขายดียิ่งกว่า นี่คุณลุงท่านมาเก็บไปลงเขียงก็ได้ของพี่เงียมไปตัว ของพี่แทนคู่นี้ยังอยู่นะ 17,500 ลูกยังแจ่มเนี่ยคู่นี้ยังอยู่ครับ เอา วันนี้ได้ขายกันทุกคนได้ขายกันทุกคน แต่ราคาวัวมันตึงขึ้นมาแต่ควายนี่ดูนิ่งๆแล้วครับควายนะ พี่วันมาเก็บเนื้อเขียงใหญ่บ้านนาหนุนพี่วันได้กี่ตัว บ่ได้เลย มันแพง มาบ่ถูกชะตา พี่วันนี้เขียงก็ แม่วันนี้มันซื้อยากๆนะ วัวมันขยับครับวัวมันขยับแรงแล้วชาวบ้านก็มาซื้อเยอะ ห้อยเขียนได้ขายหมดเลยนะครับ ได้ขายหมดเลย เนี่ยขายดีมาก มา โอ้ในช่วง ท้ายๆตลาดนี้ชาวบ้านยังเข้ามาคึกคักกันอยู่เลยพี่ห้อยตู่ก็ งามๆนี่วัวพี่ห้อยตู่ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ท่านเก็บวัวงาม นะใจถึงพึ่งได้จริง นี่ ขายดีมากพี่เขาเดี๋ยวจะกลับมาถามเจ้าเล่กับเจ้า บิ๊บ โอ้ วัวน้อยนี่พี่ทศนี่ยังไม่ได้ขายมั้งผูกจ้องอยู่นี่ พี่ทศแบบนี้เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย 10,500 10,500ทุกท่านนะ พี่ทศอยู่บ้านดอนแก้วตำบลบอนครอำเภอปัวมีเก็บวัวน้อยไซส์กินบุญไซส์งานกฐินงาน กินสลากในเพียบเลยนะครับ เตรียมไว้ เป็น10อ่ะผมผ่านคอกพี่เขาบ่อยๆโอ้ฝั่งโน้นก็ซื้อกันอยู่เดี๋ยวดูก่อน มันมีบาร์มันของ นั่นน่ะตัวนั้นน่ะเป็นไง อย่างเทพเลย โอ้โหหน้าตานะ หน้าตานี่สุดๆเจ้าบาร์มันตัวนั้นนะวัวของทางพ่อพัดนะครับจะพ่อพัดเหลือ3ตัวมา4เหลือ3มา4เหลือ3พอได้กันแล้วครับวันนี้นะครับพอได้ซื้อได้ขายกันรถเข้าเยอะ คนเยอะ นะครับเนี่ย ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับเปิดในช่วงท้ายตลาดนี้ผมเดินดูให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศรวมๆในช่วงท้ายกัน ราคามันขึ้นมาแรงเนาะวัวเนาะราคาขยับเฉพาะกิจแล้วขยับเฉพาะตลาดนี้เราดูแล้วเนี่ย <laughs> เห็นจำนวนวัวน้อยแล้วคนเข้าเยอะก็เลยขยับกันก็เลยเป็นแบบนี้ ช่วงแรกดีมากช่วงท้ายอาจจะดู ทรงๆเงียบๆหน่อยช่วงท้ายๆนะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่องพี่ต้อมนะครับพบกันใหม่พี่น้องสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ